กราบสวัสดีครับผมก็มาพบมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปเนาะทุกคนกับช่องน้อยร้อยอสูรนะครับ ก็ วันนี้เรามี เป็นแปลกๆไปไหม หน้าเด็กลงไปเยอะนะเปลี่ยนลุคใหม่เลยทุกคน นะ วันนี้เรามาให้ความรู้เกี่ยวกับ หนังสติ๊กกันบ้างดีกว่าทุกคนหนังสติ๊กยิงปลา ว่าเดี๋ยวมันจะมีแบบเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ย อะไรวะน้าน้อยทำคลิปมีแต่สอนการตกปลา การมองหมายทำอะไรพวกเหยื่อพวกอะไรเกี่ยวกับการตีเหยื่อปลอมปลาช่อนเนาะแต่ทำไมไม่เห็นทำ คลิปสอนการเล่นหนังสติ๊กให้อย่างปลอดภัยมามั่งเลย ก็วันนี้มีโอกาสแล้วครับได้มาทำให้แล้วทุกคนเนาะ ก็ อันดับแรกนะครับเราก็จะมา แนะนำเรื่องการ์ดกันมือก่อนเพราะมี ข้อสงสัยกันเยอะมากนะทุกคนว่าเห็นหลายคลิปแล้วนะเข้ามาในคอมเมนต์เนี่ยว่าเห็นหลายคลิปแล้วว่ายิงโดนมือโดนอะไรตัวเองอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าคนเล่นมือใหม่ไม่ชินแล้วไม่รู้อุปกรณ์นะครับ โอกาสโดนมือมันก็สูงนะมันไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยแบบ 100% นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าแค่หนังสติ๊กทุกอย่างครับแม้กระทั่งการตกปลา เนาะทั้งการตกปลายิงปลา ทั้งจะเป็นสายหน้าไม้หนังสติ๊กอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับของมีคมแหลมคมนะครับ ซึ่งเกิดอุบัติเหตุได้หมดนะครับแต่เราจะทำยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดในเวลาที่เราเล่นนะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับเซตอุปกรณ์กันก่อนเนาะว่ามันมีอะไรที่เป็น safety แล้วอุปกรณ์ตัวไหนที่สมควรใช้และไม่สมควรใช้นะครับผมไปเดี๋ยวไปติดตามชมกัน อันดับแรกนะครับผม ก็ที่เราจะแนะนำหลักๆเนาะในการที่เราป้องกันตัวเรา safety นะครับ ก็จะเป็นการ์ดกันมือ นะครับ ก็การ์ดกันมือตัวเนี้ย มันจะเป็นแผ่นโลหะนะ เนี่ยจะเป็นแผ่นโลหะด้านในอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีหนังหุ้มด้านนอกเพื่อความสวยงาม เวลาเราใส่ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับมันจะกันมือเราได้ ดีเลยแหละ แต่ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ มันก็จะประมาณนี้นะ นี่ เวลาเรายิงเนี่ยตรงแถบเนี้ยมันจะกันมือเราตรงช่วงเนี้ยไม่ต้องไปสนใจครับ มันไม่มีคำว่าจะมาโดนอยู่แล้ว มันจะอยู่แค่บริเวณนี้เท่านั้นนะครับ ถึงบอกว่าเวลายิงอ่ะ เอียงอยู่ประมาณ 45-90 องศานะครับเวลาเราจับง่าม เนี่ย มันจะกันเหลี่ยมช่วงเนี้ยพอดีเลยตรงช่วงเนี้ยมันไม่โดนอยู่แล้วนะครับเพราะ องศาที่มันจะไปมันจะอยู่แค่ลักษณะประมาณนี้เท่านั้น นะ ถ้าใครชอบตั้งง่ามตรง นะครับถ้าพลาดมาระวังตรงนี้ให้ดี นี่ นะครับ ผมถึงได้ย้ำอยู่ตลอดนะว่า 45-90 องศา จะเป็นลักษณะที่ปลอดภัยที่สุดนะครับที่การ์ดมันป้องกันได้ แต่ก็จะมีข้อสงสัยเนาะว่ามันอันตรายแต่ทำไมน้าน้อย ถึงไม่ใส่การ์ดยิง อันนี้ผมบอกไว้เลยว่า ผมทำใจไว้แล้วนะครับก่อนที่จะเล่น 1ความอันตรายของมันผมยอมรับ นะครับ เพราะหนึ่งมันไม่ได้ถึงกับชีวิตเต็มที่โดนมือ เนาะ แต่ที่ผมกล้าเล่นโดยที่ไม่คำนึงถึงว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุเพราะอะไร หนึ่งผมมั่นใจตัวเองแล้วครับว่าผมเล่นผมสามารถเช็คอุปกรณ์ได้เต็มร้อย เนาะ ทั้งยาง ทั้งอุปกรณ์หนังสติ๊กทั้งรอกทั้งอะไรลูกดอกแล้วก็แล้วแต่ทั้งเวลาการยิงออกไปนะครับผมจะคอยเช็คอยู่ตลอดว่า ยางกับลูกดอก มันเกี่ยวได้ดีไหม นะมันอยู่ระหว่างกลางหรือเปล่า นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจนะทุกคนว่าปลอดภัยกับตัวผมแน่นอน นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ ทุกคนที่เล่นหนังสติ๊กจะมาเลียนแบบนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าห้ามเลียนแบบเด็ดขาดเนาะ ซึ่งมันอันตรายผมไม่อยากให้เกิด เหตุการณ์กับทุกคนผมไม่ต้องการนะครับหรือถ้าใครไม่กล้าเล่น ก็ดูเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอแล้วประมาณนั้นนะครับ ส่วน ไอ้เรื่องการเสี่ยงการอะไรเดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมเองผมจัดการเองนะเดี๋ยวผมจะพยายามหาคลิป มาให้ทุกคนได้ชมกันแค่นั้นก็พอนะครับผม ส่วนมีอะไรอีกล่ะที่สมควรที่ต้องแนะนำ ก็ ชุดอุปกรณ์ อย่างที่ผมบอกแหละครับก็คือ ง่าม ยาง รอกนะครับ มันเกี่ยวกันยังไง ทุกคนบางคนคงจะสงสัยนะครับ ก็ส่วนยางนะครับผมจะบอกอย่างนี้ ยางเนี่ยต้องเป็นตัวที่มันไม่กระด้างนะครับเนี่ย ยืดแล้วมันไม่กระด้าง ถึงจะสมควรที่จะใช้นะครับ ถ้าเป็นพวกยางจีนที่ ผมเคยสังเกตจาก FC ที่ใช้มานะทุกคน อันตรายมากเพราะมันกระด้างเราไม่ได้โจมตีนะครับแต่เราพูดตามหลักความจริงที่เราได้ประสบเจอมานะครับจากคนรอบข้าง หรืออาจจะเป็นตัวเราเนาะ เราก็พยายามจะแนะนำให้สิ่งดีๆกับ FC ทุกคน ได้ปลอดภัยมากที่สุดเนาะ อย่าคิดว่าโจมตีอะไรกันเลย ยางเนี่ย ขอเป็นยางกลมที่เรามั่นใจจริงๆนะครับถ้าตัวไหนเราไม่มั่นใจเราโพสต์ถามดีกว่านะครับแต่ถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้ ผมบอกเลยว่ายางกลม เราเลือกดีๆนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับผม ซึ่ง เห็นแก่ของถูกหลายรายแล้ว ไม่โดนเข้าเต็มเต็มมือก็นิ้วโป้ง ถ้าโชคดีหน่อยก็อาจจะแค่ถากๆนะครับ ยางเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างล่ะ ก็คือ ยางเนี่ยตัวส่วนประกอบนะครับกับลูกดอกเนี่ย มันจะสัมพันธ์กันมากเลยว่ายิงแล้ว สะบัดหรือไม่สะบัดนะครับ ซึ่ง ลูกดอกนะครับ ลูกดอกจีนน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบา ทุกคนน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะเบา ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าไปเจอยางที่มันค่อนข้างที่จะแข็งกระด้าง นะครับ โอกาสที่มันจะสะบัดมันก็สูง แล้วสะบัดมันไม่ได้สะบัดออกนอกกลัวหนึ่งอย่างเลยคือสะบัดเข้า มือเราเองนะครับ ผมถึงได้บอกพยายามบอกอยู่เกือบทุกคลิปนะว่า ให้ใช้ยางที่มัน balance กับน้ำหนักลูกดอกมากที่สุด นะครับก็คือ ลูกดอกจีนผมจะแนะนำเป็น ยาง5มิลเท่านั้นนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้เป็น6มิล เพราะโอกาสที่มันจะเกิดอันตรายมันสูงอันนี้ผมบอกเกือบทุกคลิปนะครับแต่ก็ยังมีคนที่ ลั้นเหมือนกันนะมีคนที่ใช้ แต่ถ้าเขาคิดว่าเขาเล่นแล้วปลอดภัยอันนี้ผมไม่ว่า นะครับแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา จะมาโทษว่าหนังสติ๊กอันตรายมันโทษไม่ได้ นะครับต้องโทษที่ตัวเราเองเราประมาทเอง ประมาณนั้นนะครับผม เราเล่นเราต้องให้ปลอดภัยมากที่สุดแหละ การใช้ยางก็จะอยู่ประมาณนี้นะยางกับลูกดอกส่วนถ้าใครชอบยาง6มิลจริงๆก็ไม่ว่ากันแต่เราต้องอัปเกรดลูกดอกขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็อย่างเช่น เราเล่นยาง6มิลเราก็ต้องมาเปลี่ยนเล่นพวกหัวหนักเนาะลูกดอกที่มันมีน้ำหนักสูงขึ้น หนักขึ้น อย่างเช่นอะไรก็คือ ดอกสว่าน นะครับดอกหัวหนักก็เป็นพวกดอกจีนดอกหนักหัวหนักเจาะเกาะอะไรประมาณนี้หัวตะปูน้ำหนักมันจะค่อนข้างที่จะหนักขึ้นไปเวลายิงออกไปลูกมันจะไม่แกว่งนะครับ อันเนี้ยน่าจะพอเห็นภาพกันอยู่ หลังจากที่เห็นผมทำคลิปหลายๆคลิปออกไปนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ นะส่วนรอกอุปกรณ์สำคัญเนี่ยของรอกเนี่ยก็คือสายถูกมา เวลาเราจะยิงเนี่ยเราก็อย่าลืมกด นะตลอดเพื่อการลูกดอกขาดและดีดกลับตัว มันจะดีดถึงไม่ถึงอะแต่เราปลอดภัยไว้ก่อนนะ แต่ที่ผมอยากจะบอกหลักๆเลยนะครับ สายเราอย่าใช้ให้ใหญ่จนเกินไป เราต้องใช้ให้ balance กับการยืดของหนังสติ๊กเนี่ยของยางเนี่ย ความแรงของยางประมาณไหน ยิงออกไปถ้าเราลืมกดหน้าลอกขอให้มันขาดออกไปเลย อย่างนี้จะดีกว่านะครับ แล้วจะใช้สายเบอร์ไหนล่ะน้อย เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันนะถ้าคำถามนี้ หนึ่งผมแนะนำเลยครับสายต้องเป็นสายที่ไม่ใหญ่จนเบอร์4ถ้าเราเล่นยาง6มิล นะ6มิลผมแนะนำใช้สาย PE 3ได้นะครับ แต่ถ้าสายไหนที่ มันเกินขนาด นะครับที่มันเกินขนาดเกินไป เวลายิงออกไปแรงดีดมันน้อยใช่ไหมแรงเหวี่ยงของยางเนี่ยมันน้อยซึ่งมันไม่สามารถทำให้สายขาดได้เนี่ยโอกาสที่จะดีดกลับมาหาตัวเราอาจจะมีนะครับแล้วใช้เบอร์ไหนดี อันเนี้ยอยู่ที่ตามความต้องการของแต่ละคนนะแต่ถ้าจากใจผมที่ผมใช้มาผมจะแนะนำเป็น PE 2นะครับ ก็จะเกิดคำถามอีก PE 1.5 หรือ PE 1 ใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้เหมือนกันครับสายมันจะออกดีขึ้น นะยิ่งสายเล็กยิ่งออกดีขึ้นแต่ข้อเสียของมันคือยิ่งสายเล็กเท่าไหร่ แรงเสียดสีเวลาเรายิง ไปเสียดสีกับตามขอบปูนหรือกระดูกปลา ประมาณเนี้ย มันค่อนข้างที่จะขาดง่ายนะครับ ผมก็เลยแนะนำเป็น PE 2นะครับ อยู่ช่วงเรทกลางๆผมว่าจะดีกว่านะครับ PE 2ถัก8เป็นของตัวไหนก็ได้ที่ทุกคนไว้วางใจว่าเหนียวนะครับแต่ของผมจะเป็นของตัวนี้นะครับของตัวนี้เท่านั้นคือจ็อบ ถ้าใครอยากใช้ก็กดเลยผมจะปักไว้ให้นะเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ ก็มีหลักๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเราใส่การ์ดนะถ้าเราใส่การ์ดแล้วอะส่วนมากคือจบ จะไม่มีปัญหาหรอกเนี่ยเวลามันยิงแล้วพลาดมันก็โดนการ์ดแล้วเด้งออกโดนการ์ดแล้ว อยู่แค่นี้ นะครับ แต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่อยากให้ทุกคน เห็นแก่ของถูกนะครับ เจ้าการ์ดเนี่ยบางคนเห็น เฮ้ย ทำไมของพวกผมแม่งขายแพงแต่ทำไมผมไปเจอในแอปนู่นแอปนี้ทำไมมันถูก ใช่ครับมันถูกเพราะอะไร ตัวแผ่นเหล็กเนี่ย เห็นไหมทุกคน ตัวแผ่นเหล็กเนี่ยอย่างของพวกผมอ่ะมันจะมีความหนาขึ้นมา ซึ่งราคามันก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเกินหลักร้อยเนาะ แต่ที่บางแอปขายกันอ่ะอยู่บางที30 40ซึ่ง มันอันตรายครับเพราะแผ่นมันบาง แผ่นบางมากนะครับเนี่ยแหละที่สาเหตุว่าทำไมคนใส่การ์ด เขามาคอมเมนต์ว่ามาคอมเมนต์ใต้คลิปผมเนี่ยว่า การ์ดก็เอาไม่อยู่ยิงยังไงก็ทะลุ ก็อันนี้ต้องเกริ่นไว้ก่อนเพราะผมไม่รู้ว่าเขาไปซื้อของถูกหรืออะไรมานะทุกคน แล้วก็มาเหมารวมว่าการ์ดที่มันแพงกว่าอาจจะมีคุณภาพเดียวกันซึ่งมันไม่ใช่ คุณภาพมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าตามราคา เนาะ เราต้องเลือกให้ดีเล่นของพวกเนี้ยเล่นของแพงได้เล่นไปเถอะครับ มันปลอดภัยกว่าตัวเรา ส่วนง่าม องศาพวกองศาพวกอะไรมันก็จะดีกว่าเนาะเวลาเป็นง่ามแท้ มันจะไม่คดไม่เบี้ยวไม่อะไรคือมันยิงมันจะดีกว่า เนี่ยอย่างเงี้ยง่ามตัวนี้ก็จะเป็นง่ามตัวอัคคีนะครับตัวที่เราหัดยิงมาตั้งแต่ทีแรกเลย มันก็จะมีเหลี่ยมค่อนข้างที่จะ เยอะหน่อยเนาะแต่ง่ามมันจะกว้างเห็นไหมดูกว้าง ส่วนถ้ามาเปรียบเทียบกับง่ามอสูร เห็นไหมทุกคน เห็นนะแตกต่างกันไหมความกว้าง ซึ่งตัวเนี้ยง่ามมันจะเล็กกว่านะครับแต่ถามว่ายิงได้ดีไหมยิงได้ดีเหมือนเดิมเหมือนกันเลย แล้วเวลาเราจับเนี่ยเหลี่ยมมันจะถนัดมือกว่าด้วย เหลี่ยมโคตรดีเลยก็ได้เอาใส่รีวิวไปด้วย เนี่ย สองง่ามเนี่ยครับ อสูรกับอัคคี ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่ Facebook น้อยร้อยอสูรได้นะครับผมกดคำว่าอธิบายนะครับแล้วจะมีขึ้นเลยทั้ง Facebook TikTok นะครับ ขึ้นมาเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมอีกรอบหนึ่งวันนี้ก็เอาเรื่องความรู้พวก ความปลอดภัยไปก่อนส่วนเรื่องวิธีการเล่นวิธีการเล็งผมเคยทำคลิปไปแล้วแต่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้อีกรอบหนึ่ง เนาะเผื่อบางทีบางคนไปหาแล้วหาไม่เจอนะครับ ก็อาจจะอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับผม ชมจบแล้วก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมและกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะครับทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ